การให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันนั้นสร้างความสุขให้เกิดขึ้นแก่ผู้คนในสังคม และนำมาซึ่งความสุขแก่ตั๋วผู้หื้อความช่วยเหลือด้วย เพราะคงบ่มีใผตี้เขาได้หื้อความช่วยเหลือแก่ผู้อื่นในความดี และมันจะนำมาซึ่งความเศร้าความเสียใจในภายหลัง แต่ทว่าโดยปกติธรรมชาติของมนุษย์นั้น เมื่อได้ช่วยเหลือผู้อื่น มันจะนำมาซึ่งความสุขแก่เขา ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยร่วมพลังช่วยบรรเทาทุกข์เหตุเพลิงไหม้โรงเรียนฮาฟิซกุรอาน อัลบัดรอซะห์ อัลอิสลามียะห์ อัลมุฮัมมัดียะห์ ตั้งอยู่เลขที่ 157 หมู่ที่ 1 ตำบลท่าศาลา อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีนายพิเชษฐ์ โอคง ผู้จัดการสำนักงานเขต 2 สำนักงานเชียงใหม่ คุณสุนิสา ศักดิ์สุภาวัฒนกุล ผู้จัดการสำนักงาน 1 สาขาเชียงใหม่ และพนักงานสาขาพื้นที่ร่วมกิจกรรม
ก็ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย สำนักงานเขตเชียงใหม่ ได้รับทราบว่าเกิดเพลิงไหม้โรงเรียนสอนศาสนาฮาฟาอิซกุรอานนะครับ ก็ได้รับความเดือดร้อน ก็ได้เข้ามาในพื้นที่เพื่อมาดูว่าอะไรได้รับความเสียหายบ้างนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นไป เราได้ไปรวบรวมกับผู้จัดการบริหารปรึกษาว่าเราจะช่วยเหลือยังไง ก็น้องๆ พนักงาน และก็ผู้จัดการบริหารสาขาก็ได้รวบรวมเงินสมทบ ก็เพื่อจะซื้ออาหารและก็อุปกรณ์ต่างๆ นะ ในเรื่องของเราทางนี้ต้องการในเรื่องของอาหารแห้ง ก็จะจัดการจัดซื้อมาให้ และก็ในเรื่องของอีกอย่างที่เห็นว่าที่นี่ขาดก็คือในเรื่องของสนามกีฬา เราเรื่องสถานการณ์ที่น้องๆ ต้องการ เราก็เลยเดี๋ยววันนี้เราจะทำสนามตะกร้อให้ และก็สนามแบดมินตันให้นะครับ ธนาคารอิสลามนะยินดีนะครับ เราก็เป็นสำหรับพี่น้องมุสลิม เราก็ให้ยินดีรับความช่วยเหลือที่ได้รับความเดือดร้อน หรือทุกๆ ที่ในชุมชนที่มีในชุมชนที่เราเข้าถึง ถ้าได้รับความเดือดร้อน เรายินดีเข้าไปช่วยเหลือทุกศาสนิกนะครับ เราแบงก์อิสลามเป็นแบงก์ที่ให้บริการได้ทั้งพี่น้องมุสลิมเรา และก็พี่น้องต่างศาสนิกครับ และวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้ความช่วยเหลือนะครับ ขอบคุณ
นายยงยุทธ จานะ ประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่ ในฐานะผู้ดูแลมุสลิมในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ได้กล่าวขอบคุณผู้บริหารและพนักงานทุกท่านที่มาช่วยกันดูแลพี่น้องในยามเกิดเหตุภัย
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณไปยังธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยครับ โดยเฉพาะสาขาทั้งหลายที่อยู่เชียงใหม่ครับ เนื่องด้วยครั้งนี้เกิดไฟไหม้ที่โรงเรียนฮาฟิซอาลีเนี่ยนะครับ ก็พวกเราได้ยินแล้วก็ตกใจ ที่จริงหลายฝ่ายก็เข้ามาช่วยอยู่ แต่ว่าโดยเฉพาะธนาคารอิสลามนะครับ เป็นธนาคารของพวกเราเองนะครับ ผมก็หวังนะครับ ท่านมาช่วยเหลือพวกเราแล้วนะครับ มีเงินมีทองมีธุรกรรมอะไร ก็ไปฝากที่ธนาคารอิสลามนะครับ ก็พวกท่านช่วยเรา เราก็เป็นธนาคารของพวกเราเอง เราสมควรที่จะไปให้การอุดหนุนนะครับ และขออัลลอฮ์ตอบแทนทางธนาคารอิสลาม ขอให้กิจการไปด้วยดีนะครับ ขออัลลอฮ์ตอบแทนทางธนาคารและทุกๆ ท่านด้วยครับ
แน่นอนว่าการทำงานที่ดีย่อมได้รับสิ่งที่ดีตอบแทนเช่นกัน ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่า ใครได้ปลดเปลื้องความทุกข์ยากในโลกนี้แก่ผู้ศรัทธา อัลลอฮ์ก็จะปลดเปลื้องความทุกข์ยากของเขาในวันกิยามัต และใครได้หื้อความสะดวกง่ายดายแก่ผู้ที่ลำบาก อัลลอฮ์ก็จะหื้อความสะดวกง่ายดายแก่เขาในโลกนี้และโลกหน้า ชุมพล ศรีสมบัติรายงาน